สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมมาพบกับทุกท่าน ในเรื่องของ สวนนะครับสวนธรรมไตรสิกขานะครับ ซึ่งวันนี้ถือโอกาสที่จะมาพูดคุยกับพุทธศาสนิกชนหรือว่ากัลยาณมิตรที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ผมมีความ ปลื้มปิตินะครับหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ไปทำบุญ ตั้งแต่วันเวียนเทียนอาสาฬหบูชา นะครับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 และก็ร่วมทำบุญในวันเข้าพรรษาวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 เมืองเราเป็นเมืองพุทธครับ และก็ เราต้องบอกกล่าวกับพี่น้องคนไทย พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับว่า พวกเรามีความโชคดี มีบุญมหาศาลนะครับ ที่ได้มีโอกาส ได้อยู่ในผืนแผ่นดิน แผ่นดินสยามของเรานี้นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมา ประทับรอยพระบาทไว้มากมายนะครับและได้รวมไปถึง ได้มาที่จังหวัดสกลนคร นครพนม ซึ่งปัจจุบันนี้ พระธาตุ พนมนะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะพระอุรังคธาตุของพระองค์ท่านนั้น ก็ประดิษฐานอยู่ ที่องค์พระธาตุนะครับ หลังจากที่เราบูรณาการนะครับองค์พระธาตุ ตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมานะครับ ก็เรียกว่าพวกเราก็มีองค์พระธาตุเป็นที่สักการะและก็เป็นแหล่งรวมศูนย์รวมดวงใจ ของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับทุกปีมีผู้คนมากราบไหว้เรือนแสนนะครับ เรียกได้ว่างานประจำปีหรือว่าเทศกาลไหนๆพี่น้องคนไทยก็เดินทางมา เพื่อสักการะ นะครับ เรียกได้ว่าใกล้ชิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตามตำนานนั้นได้เคยพูดไปให้กับทุกท่านฟังในครั้งก่อนๆว่า พระมหากัสสปะเถระเจ้านะครับเสด็จมาพร้อม พระอรหันต์500 องค์ ผ่านทางดอยแท่นหรือภูเพก หรือที่ปัจจุบันนี้ก็คือปราสาทภูเพก และก็ได้ เดินทาง มาอย่างที่ภูกำพร้า คือที่ ประดิษฐานองค์พระธาตุพนมปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ทุกท่านครับ ผมได้พาทุกท่าน มาพูดคุยและก็มาบอกเล่าเรื่องราวที่ ได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทำบุญกับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลนั้น ก็ทำให้ มีกระแสทานบุญหรือว่า เรื่องของบุญนั้นเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยที่ผมได้มีโอกาสได้ไปทำบุญ หลายต่อหลายครั้ง และก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้รับทราบเรื่องราวหลายต่อหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล ท่านได้ปฏิบัติ พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลเป็นพระปฏิบัติที่บอกกับทุกท่านเลยนะครับว่า ท่านปฏิบัติด้วย ความเพียร ด้วย เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญ โดยเฉพาะถ้าจะบอกว่า เรื่องราวที่ท่านปฏิบัติแล้วก็ ท่านเองนั้นก็เป็น พระสายวัดป่านะครับที่ นั่งวิปัสสนา แล้วก็เจริญกรรมฐานอยู่เป็นนิจ และวันนี้ พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลนะครับ ก็ได้มีโอกาส นะครับได้มีโอกาสที่จะ ได้ ทำบุญใหญ่นะครับเอาละครับทุกท่านครับ ตอนนี้ภาพที่ผมได้ แสดงให้ทุกท่านได้เห็นนี้นะครับก็คือ ภาพที่อยู่หน้าจอนี้ก็คือสวนนะครับ สวนธรรมไตรสิกขานะครับ ที่อยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้ผมเนี่ยต้องขออนุญาตเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ สวนธรรมไตรสิกขาแห่งนี้ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ก็ ทุกท่านครับ สวนธรรมไตรสิกขาเนี่ย ได้ กำหนดนะครับ ดำเนินการเนี่ยเขาเรียกว่าวางศิลาฤกษ์เนี่ยตั้งแต่ ในช่วงของปี 2564 นะครับ ซึ่งในปี 2564 เนี่ย ผมต้องเรียนกับทุกท่านเลยนะครับว่า ก็อยู่ในช่วงของ วันที่ 9 มิถุนายน 2564 นะครับ โดยมีแปลนแสดงให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าที่พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล ได้แจ้งและก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้าง องค์ เจดีย์นี้นะครับก็ได้วางศิลาฤกษ์ตามที่มี ภาพให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับว่า กำหนดวันเนี่ย ที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เวลา 09.57 น.นะครับ ผมขออนุญาตอ่านให้ทุกท่านฟังนิดหนึ่งนะครับว่า ลัคนาสถิตราศีสิงห์ อันประกอบไปด้วยมาฆะ นะครับ ทลิโทแห่งเลิก สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ร่วงแล้ว 2,564 พรรษา ได้ทำพิธีนะครับมหามงคลวางศิลาฤกษ์พระธาตุ ขอให้สิ่งก่อสร้างและผู้ปฏิบัติศาสนกิจจงวัฒนาถาวรเจริญยิ่ง ยั่งยืนนานตราบเท่ากัลปาวสานนะครับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลประธานการก่อสร้าง คุณสวรักษ์ชิบานะเจ้าภาพสร้างถวายนะครับซึ่งตรงนี้ ท่าน เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ ทำให้เราเนี่ย มีความปลื้มปิติ ที่เราได้มีโอกาส ได้อยู่ในช่วงเวลาแห่งการ ก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเรื่องราวพวกนี้ ที่จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมาให้ท่านชมนะครับเพื่อได้มีโอกาสได้เห็นบุญ ที่เราจะได้ร่วมกันสร้างนะครับ ซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้ก็ได้มาจาก พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล ท่านเห็นเจตนาที่ผมเนี่ยได้ไปทำบุญ และก็เริ่มต่อยอด และก็รวมทั้งได้มีโอกาสได้ไป พูดคุยกับพระอาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแต่การก่อนนั้น เราก็ ยังไม่รู้ความ และก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องราวต่างๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นมาอย่างไร เพียงแต่ว่าฟังเขาเล่าว่าหรือฟังหรืออ่านจากตำนานหรือ บางคนก็พูดคุยกันเหมือนนิทานปรัมปราทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ย เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นไกลเราเหลือเกินเพราะเราเนี่ยอายุก็ยังไม่มากอายุก็หลายสิบปีก็จริงแต่เรื่องที่เกิดขึ้น 2,000 กว่าปีเนี่ย กึ่งหนึ่งของพุทธกาลเนี่ย เราก็ไม่อาจรู้ได้และก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดมาเนี้ย เป็นความจริง และก็เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง จนกระทั่งในสิ่งที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาส เข้ามาศึกษาโดยความบังเอิญ จากการที่เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์และอยากจะทำการสื่อสาร เกี่ยวกับ ข้อมูลที่ให้พี่น้องที่ติดตามงานของผมเองหรือว่าจะเดินทางมาท่องเที่ยวได้รู้บางสิ่งบางอย่าง แต่ด้วยความที่เราเนี่ยตั้งใจจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนก็จำเป็นต้องค้นหาความเป็นจริง ที่เป็นเรื่องจริง จากการค้นคว้าที่เพิ่มพูนมากขึ้นทำให้เริ่มรู้ว่า พระพุทธองค์เสด็จมาเนี่ย ตั้งแต่ครั้งสมัย ก่อนพุทธศักราช นั่นก็หมายความว่าท่านเสด็จมาที่ไหนบ้างล่ะ เสด็จมาที่ภูกำพร้า ข้ามไป เวียงจันทร์ และก็มาเสด็จมาที่หนองหานหลวงและยังไปอีกหลายแห่ง ทำให้เรารู้สึกเกิดความปลื้มปิติ เรารู้สึกว่าเราอยู่ในดินแดนพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวมาแล้ว ทำให้เรารู้สึกเลยว่า นี่เราอยู่ในดินแดนของพระพุทธองค์ท่านและเราก็มีบุญขนาดนี้เชียวหรือที่เราได้ มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิดกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นพอวันนี้ สิ่งที่พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพกได้ปรารภเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง องค์พระเจดีย์นะครับที่ สวนธรรมไตรสิกขาอำเภอพร้าวนั้น ผมจึงขอ อนุญาตที่จะมาเผยแพร่นะครับเรื่องราว ที่ท่านจะได้เห็นประโยชน์ ที่ท่านจะได้ร่วมสร้างกุศลผลบุญด้วยกันนะครับ ซึ่งท่านจะได้เห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอให้กับทุกท่านนี้ จะมีหลายส่วนนะครับที่เอามาเล่าให้ทุกท่านฟังและเห็นภาพว่าที่พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างทั้งมีทั้งค่าแรง งานที่ตกลงกันไว้ในราคา 1,190,000 ยังมีค่าแรงงานเพิ่มซึ่งเพิ่มด้วยปัจจัย ค่าวัสดุก่อสร้างหรือค่าคนงานอย่างไรก็ตามอันนี้ผม ไม่ลงในรายละเอียด ซึ่งงานโครงสร้างรับองค์พระธาตุเจดีย์นี้ ก็มีรายละเอียดที่ให้ทุกท่านได้เห็น นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่เราเห็นสัญญาว่าจ้างงานก่อสร้างเจดีย์คือสวนธรรม ไตรสิกขานี้ ท่านก็จะเห็นได้ว่าสัญญานี้ทำขึ้นเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 เป็นสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลนะครับและกับผู้รับเหมาซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดทั้งหมดแต่ให้ท่านเห็น บางส่วนว่าจะมีเงินค่างวดที่จำเป็นต้องจ่ายค่างานก่อสร้างตามแต่ละงวดนั้น 265,800 บ้างละ 177,200 บ้าง และก็แต่ละงวดนั้นโดยที่ งานนั้นก็วางกำหนดการไว้คร่าวๆประมาณ 2 ปีนะครับโดยที่จะต้องมีการทำ รายการต่างๆว่ากันไปนะครับด้วยเหตุและ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เราได้เห็นภาพว่า ถ้าเราอยากจะร่วมบุญ สร้างกุศล โดยการสร้างองค์พระเจดีย์นั้นร่วมกัน ผมขออนุญาตเผยแพร่ นะครับ บัญชีธนาคารกรุงไทยของพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลซึ่งท่านสามารถร่วมทำบุญ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างพุทธศาสนสถาน ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 แล้วคาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมกราคม 2566 ท่านสาธุชน ที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้ เขาบอกว่าแม้นหมู่ใดใจรักสมัครสมาน ประกอบการสิ่งใดก็ได้ผล ปลวกนิดๆจิตร่วมรวมประคน อาจจะขนดินเด่นเป็นกองเอ่ยก็สาธุบุญกับทุกท่านนะครับที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่สร้างองค์ เจดีย์องค์นี้นะครับซึ่งกำลังก่อสร้าง จากวันที่เริ่มต้นนั้น งานก่อสร้างก็ได้ขยับเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆตามที่ท่านได้เห็นในภาพที่ผมแสดงนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชั้นสองหรือว่าชั้นต่างๆหรือว่าในเรื่องการก่อสร้างก็เริ่มเป็นรูปร่างสวยงามนะครับ ปิดทองลงรักกันเขาเรียกว่า อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เรารู้สึกเกิดความปลื้มปิตินะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าค่ารับเหมาบวกค่าวัสดุนี้เป็นมูลค่าเงินจำนวนเท่าไหร่ เท่าที่พูดคุยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่า ค่ารับเหมาบวกค่าวัสดุนี้ก็ประมาณ10 ล้านบาทนะครับใน10 ล้านบาทเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับคงไม่ใช่เป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งหรือเป็นเงินของ ประธานเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียว ขออำนาจบุญญาบารมีนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยอวยชัยให้กับผู้ที่ตั้งอกตั้งใจนะครับจะทำบุญ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อสร้าง องค์ เจดีย์นี้นะครับซึ่งจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในการภาคหน้านะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเองเป็นเพียงผู้ที่นำเรื่องราวบุญกุศลที่ผมรู้สึก ศรัทธาและก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้เห็นว่า ในวันนี้ ที่องค์พระเจดีย์นี้ ได้ก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็นรูปทรงที่สวยงามนั้นทำให้พวกเรานั้นจะได้ร่วมบุญ ในภพนี้ชาตินี้เพื่อสร้างกุศลร่วมกันนะครับ กึ่งหนึ่ง ของพุทธกาลนะครับซึ่งตอนนี้เราผ่านมาแล้ว 2,564 ปี เป็นปี 2565 ถ้าเราย้อนเรื่องราวไปนะครับเมื่อครั้งปีพ.ศ. 8 ที่พระมหากัสสปะเถระเจ้า ได้ เหาะมาทางอากาศพร้อมกับพระอรหันต์500 องค์ เพื่อนำพระอุรังคธาตุ มาประดิษฐานที่ภูกำพร้าหรือที่ วัดพระธาตุพนมปัจจุบันนี้แล้วท่านยัง เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ ที่ได้สร้าง วัดพระธาตุพนมขึ้นโดยที่ประธานฝ่ายฆราวาสคือพญาศรีโคตบูรณ์นั้น ก็ได้ มาระดม ผู้คนนะครับทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับมาร่วมสร้างสิ่งที่เป็น ปูชนียสถานนะครับ ทำให้พวกเราเนี่ย มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้เกาะกุมยึดเหนี่ยว จิตใจของเราใน การ ที่จะนับถือพุทธศาสนาและก็ บนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบารมีขององค์พระธาตุอำนวยอวยชัยให้พวกเราเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง จนกระทั่งตราบเท่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้พระเจดีย์สวนธรรมไตรสิกขานี้นะครับที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ กำลังก่อสร้างและยังไม่แล้วเสร็จวันนี้ถ้าทุกท่านมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะมีส่วนร่วม รวมหัวใจนะครับทำบุญร่วมกันนะครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะนำเสนอให้ทุกท่านรับทราบเพิ่มเติม ก็คือเรื่องของการ สร้างยอด พระเจดีย์นะครับการสร้างยอดพระเจดีย์เนี่ย อันนี้มีสัญญาจ้างทำของให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าสัญญาจ้างทำของนี้ ของสวนธรรมไตรสิกขาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี้ ทำขึ้นระหว่างพระอาจารย์สมานนะครับ กับผู้ว่าจ้างนี้นะครับ โดย ว่าจ้างให้ทำหุ้มทองจังโก้ บวกปิดทองคำเปลวยอดองค์พระเจดีย์สวนธรรมไตรสิกขาอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับในราคาจ้างเหมา 480,000 กับ 249 บาท นะครับโดยแบ่งชำระเป็น3งวดนะครับงวดที่1ชำระค่าจ้างจำนวน 150,000 บาทนะครับ โดยที่ว่าจะมีเบิกซื้อแผ่นทอง จังโก้เนี่ยครับบวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็งวดที่2จะชำระค่าจ้างจำนวน 180,249 นะครับก็ส่งงานหุ้มทองจังโก้ปิดทองคำเปลวจนแล้วเสร็จนะครับแล้วก็งวดที่3อีก 150,000 บาทนั่นก็หมายความว่า เงินจำนวนต่างๆเนี่ยก็จะถูก แบ่ง ให้ผู้รับเหมาเนี่ยไปดำเนินการในกิจกรรมที่ผู้รับเหมาจะต้องไปจัดการแล้วทีนี้ส่วนของ การหุ้มทองนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่แหละครับผมก็เลยพาทุกท่านมาเห็นของจริงๆที่ผมได้มีโอกาสไปกราบแล้วก็ไปปิดทองคำ เปลวหุ้มนะครับแล้วก็ถือว่าสิ่งที่ ได้ไปพบกับพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์ก็ได้บอกกล่าวให้สาธุชนและก็บอกบุญ ซึ่งได้มีโอกาสปิดทองที่นี่นะครับที่วัดพระธาตุภูเพชร ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งถ้าเกิดพี่น้องท่านใด สาธุชนท่านใดอยากจะเดินทางมาเที่ยวชม บารมีหรือว่ามากราบพระธาตุนะครับที่ภูเพกนะครับท่านก็สามารถเดินทางมาได้หรือจะมาร่วมทำบุญหรือจะซื้อทองคำเปลวหรือจะมีแก้วแหวน เงินทองที่จะมา ทำบุญร่วมกับพระอาจารย์ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ช่วยกันต่อยอดคนละเล็กคนละน้อยนะครับเงิน100 200 20 บาท500 บาท 1,000 บาทท่านสามารถ ทำบุญกับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลเพื่อนำไปสร้างพระเจดีย์ที่สวนธรรม ไตรสิกขานะครับ สวนธรรมไตรสิกขาที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ฟังที่ท่านอาจารย์ได้พูดนิดนึงครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงจะ ดังไหมแต่พระอาจารย์ก็กำลังอธิบายให้ทราบว่าการที่เราปิดทองคำเปลว หรือว่านำทองเนี่ย ที่มา บริจาคเนี่ยซึ่งตอนนี้ มีการ ได้รับมาแล้วเนี่ยประมาณ10 บาท 10 บาทนี้ก็ ยังไม่พอเพียง น้ำหนักทองคำที่ต้องการเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ30 ถึง 40 บาท น้ำหนักทองนะครับ ผมไปฟังเรื่องราวขององค์พระธาตุพนมเนี่ยน้ำหนักทองคำเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ57 กิโล หรือว่า มากกว่านั้นในปัจจุบันนี้ซึ่งอันนี้ผมก็ขออนุญาต ให้ทุกท่านไปดูข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าในข้อมูลที่เขาบันทึกไว้นะครับแต่สิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการ เพื่อ ปิดทองแล้วก็เอา พระเจดีย์เนี่ย อันนี้นะครับส่วนยอดเนี่ยไปดำเนินการติด ที่สวนธรรมไตรสิกขาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราจะได้มีโอกาสร่วมบุญด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่านครับ ผมจึงอยากจะ ฝากให้พี่น้องคนไทยหรือผู้ที่กำลังดู ไลฟ์สดนะครับ ได้เข้าใจว่า ผมเพียงแค่เป็นผู้นำเรื่องราว เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับ ที่อาจจะเชิญชวนให้ พี่น้องคนไทย ท่านจะอยู่ที่ บริเวณแห่งไหนมุมไหนของประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ได้ร่วมบุญสร้างกุศล สร้างองค์พระเจดีย์สวนธรรมไตรสิกขานี้นะครับที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งพระอาจารย์บอกว่า สีก็กำลังทาอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ช่างก็บอกว่ากำลังทำไฟก่อนนะครับ แล้วก็ทำฝ้าเพดานฉาบเรียบทำกระเบื้องและก็ประตูหน้าต่าง การทาสีองค์เจดีย์กับงานที่ค้างเนี่ยเพิ่งผ่านไปได้ประมาณ 15% นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะรวมจัดสถานที่เตรียมงานในปีหน้าที่เราจะ เปิดปฐมฤกษ์กันเนี่ยนะครับก็มีฉลองสมโภชเนี่ย ก็อยู่ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเพราะฉะนั้นการรวมจัดสถานที่จัดงานเนี่ย ก็ประมาณ2 ล้านอันนี้เงิน2 ล้านเนี่ยถ้าเกิดสาธุชนคนใจบุญนะครับต้องการที่จะร่วมบุญก็เชิญเลยนะครับผมได้ขึ้น เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยของพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ทุกท่านครับ เราอยู่ในดินแดนพระพุทธศาสนา เราอยู่ในดินแดนที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จมา โปรดให้กับ ผู้คนโดยท่านเห็นว่าผืนแผ่นดินแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยเมืองใหญ่น้อยผู้คนจะเลื่อมใสศรัทธา เป็นจำนวนมากมหาศาล ท่านจึงได้ตรัสกับพระอานนท์นะครับว่า ในเวลาที่ท่านได้เสด็จปรินิพพานแล้วนะครับให้เอาอุรังคธาตุเนี่ย มาประดิษฐานไว้ที่ภูกำพร้า นั่นจึงเป็นที่มาทำให้พระมหากัสสปะมาและเป็นองค์ประธานนะครับท่าน มาทางอากาศกับพระอรหันต์500 รูป เดินทางมาที่ ดอยแท่นหรือภูเพก แต่ก่อนที่จะมาถึงภูกำพร้าก็ยังได้ไป โปรด พระเจ้าสุวรรณพิงคารที่หนองหานหลวง แล้วหลังจากนั้น เมื่อปีพ.ศ. 8 จึงได้เริ่มต้นการก่อสร้าง จากวันนั้น มาถึงวันนี้ ทุกท่านครับถ้าเราไปอ่านประวัติ หรือเราไปศึกษาเกี่ยวกับพระธาตุพนม เราจะพบว่า พระกรรมฐาน เช่น หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น ที่เคยเดินธุดงค์มาแล้วมาจำวัดอยู่ที่ใกล้ๆกับวัดพระธาตุพนมนั้น ก็ได้เล็งเห็นว่า องค์พระธาตุชำรุด แล้วก็จึงให้ผู้ใหญ่ นำบัคทายกที่ เป็นคน ไปนิมนต์นะครับพระคุณเจ้ามาเป็นองค์ประธาน ในการบูรณะ ครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่5ถ้าเราศึกษาให้ดีจากหนังสือ นิทาน พระอุรังคธาตุเราจะค้นพบเรื่องราวที่แบบ ผ่านยุคสมัยมานานับประการถ้าจำไม่ผิด ในปีที่ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เดินธุดงค์มานั้นก็ปี 2443 การทำบูรณาการครั้งนั้นในปี 2444 แล้วเสร็จ แต่เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 องค์พระธาตุพนมก็ชำรุด ทรุดตัวลงมายังความเศร้าโศกเสียใจ ให้เกิดขึ้นกับพระสงฆ์นิกรทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว จนกระทั่ง กรมศิลปากรก็ได้มาดำเนินการบูรณะ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 กับพระบรมราชินีนาถก็เสด็จมาอัญเชิญในวันที่ 23 มีนาคม 2522 นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับข้อมูลเมื่อกี้นี้ที่บอก 2523 ก็คือวันที่ 23 มีนาคม 2522 ก็ได้มาอัญเชิญพระธาตุ ขึ้นไปบรรจุไว้ที่องค์พระธาตุและเราก็ได้ กราบไหว้สักการะตราบเท่ามาถึงทุกวันนี้ ทุกท่านครับวันนี้องค์พระเจดีย์ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมี งานที่กำหนดการไว้ล่วงหน้ากำหนดฉลองสมโภชในระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 หากว่าสาธุชน คนใจบุญได้ร่วมบุญร่วมกุศล ก็ได้โอนเงิน หรือมา กราบไหว้พระอาจารย์ทำบุญกับพระอาจารย์ด้วยมือของท่านเอง มาปิดทอง ที่ วัดพระธาตุภูเพกได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมวันนี้ ก็ถือโอกาส ได้เป็นผู้สื่อ ข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องคนไทยหรือสาธุชนคนใจบุญไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติภาษาไหนต้องการทำบุญก็ได้ทำบุญร่วมกัน วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านและก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่าน ด้วยประการฉนี้เถิด